โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ มาทุกคนมาลุยกันดีกว่ารอบนี้จะได้เล่นสายอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ อยากเล่น Warlord อยากเล่นเจ้าเห็ดพิษ นะอุตส่าห์ถอยมาแล้วยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะDryad สายที่อยากเล่นก็มีอีกสายหนึ่งนะ ผมอยากเล่น Dryad สายของโล่นะฮะ อยากเล่น Dryad สายแบบ Shield Smash ที่มา combo กับเจ้า talent ของมันอ่ะ คือมันจะออกรัวๆจากการที่ว่ามีการ gen โล่จากสปิริตนะฮะ น่าจะเป็นชื่อว่า Shield Control ใช่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โอเค รอบนี้มี cri แต่ไม่มี ulti พริกไทยเหรอ ulti มีเร็กมี อาร์ม สายตี Stinky Lord สายตี ตี freeze Astral Mage Astral Mage ไอ้เหี้ยมยังไม่ทันกด ไอ้เวนเอ้ย Royal Knight Royal Knight ยังไงวะเนี่ย Royal Knight ที่ work ที่สุดโล่สายฟ้า ก็ไม่เลวนะฮะ Royal Knight เดี๋ยวเอาเลือดไว้ก่อนเลือดไว้ก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ยด้วยความที่ว่าไอ้หมิงมันหัวช้าทุกคนทีนี้ผมไม่สามารถ ประกอบการตัดสินใจได้ภายในพริบตาพวกนี้นะฮะ โล่คริหรือว่าสายตีดีวะ หรือว่าจะเป็นสายชิลติดพิษ พวก เนี่ยพวกเพราะว่ารอบนี้มันไม่มีอะไรที่จะมาเพิ่มความถึกเลยนอกจากโล่นะฮะ โล่ Fury แล้วก็เข้า Fury ไวๆ แล้วก็มีการแปะพิษแปะสถานะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวค่อยท็อปปิ้งด้วยพวกค่า cri อะไรพวกนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเน้นโล่กับ Fury เป็นหลักนะ เดี๋ยวผมจะเน้นโล่กับ Fury โอเค พวกนี้น่าจะ เล็งๆที่จะเล่น ulti cri นะฮะ แล้วก็ไอ้นี่น่าจะเล่น Shield Smash ติด cri อะไรพวกนี้นะ คิดว่านะ อันนี้มา Bomber อะไรเนี่ย Bomber Poison โอ้โห ไอ้เหี้ย bomb 3ลูก ไอ้เวนเอ้ย ระเบิดเยอะแบบเนี้ยมันจะ คือผมจะขยับตัวมากไม่ค่อยได้นะ ผมจะต้องเก็บเงินไว้สำหรับการ เอามาลดการโดนระเบิดนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง อันนี้ผมยังไม่เจอพวกเขานะฮะ มีพิษ เร็ก แล้วก็ครินะฮะ พิษเร็กแล้วก็คริโอเค โอเค deny defuse defuse โอเค เอา base shield มาก่อนหนึ่งอันนะ มันต้องใช้นะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาสาย shield รัวๆเลยก็แล้วกันนะ น่าจะเป็น shield strike ตรงนี้นะฮะ ไอ้นี่จะเป็น damage หรือว่าเอาไว้เลยดีวะเอาไว้เลยดีกว่า อย่างน้อยๆผมจะได้มี damage นะ ส่วนพวกสายตีนี่ก็คงจะยิ้มให้อย่างเดียวนะ ไม่เอานะ เจ้านี่เล่น cri กัน cri กับตี cri แล้วก็แปะพิษโอเค ดูจากของผมเหนือกว่านะฮะ เพราะว่าค่า cri ของเขายังไม่เยอะ ฉะนั้นเอฟเฟกของพวก cri buff เขาน่าจะยังไม่มีนะ ส่วนผมจะมี Shield Strike ตีตอดเขาเรื่อยๆ แล้วก็จะมี base shield ที่จะ generate shield มา save เลือดเรื่อยๆนะฮะ ผมชนะแน่นอน1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวผมเก็บตังค์ไว้เพื่อที่จะมาหนีระเบิดก็แล้วกันนะ อันนี้ผมชนะแน่นอนนะ ของผมเหนือกว่า แต่ว่า late game อะ skill พวกเนี้ยโคตรจำเป็นเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ cri defense ตรงนี้นะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรที่ผมอยากได้ ฉะนั้นถ้าผมเล่นสาย Fury แล้วผมมี Fury Release ก็ไม่เลวป่ะ แต่ว่าผมไม่อยากได้สายตีอ่ะนะ ฉะนั้น Random นะ Energy Cost โอเคดี จะได้ลด ulti ของพวกเขานะฮะ แล้วก็ Freeze Persistent Freeze 1 อัน เอามาแปะไว้ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Crit Defense นะ เจอเจ้า Mystic Mage น่าจะแพ้ครับผม เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเก่งต้นเกมนะฮะ แค่ออก ulti 2รอบผมก็แตกแล้ว โอเค ไม่ได้เหนือความคาดหมายเรียบร้อยนะ ระเบิดยังไม่มาถึงผมเลยเหรอวะเนี่ยนะฮะ Fury Fury cri Fury cri โอเค โอ้ยทำไมเลือดของเจ้า Wolf อ๋อ มันกินเลือดแล้วเสือกแพ้ กินเลือดแล้วเสือกแพ้ โอเค พังแน่เองนะฮะ Random ครับผม Poison Wound นะ ตรงนี้ไม่มีคนเล่น Freeze ใช่ปะฉะนั้นเอาเป็น Fury Freeze นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Fury Poison นะ แล้วก็เอาลดพิษครับผม เพราะว่ารอบนี้น่าจะมีคนเล่นพิษกันหนักเลยนะ เจอ Wolf Rider ผมน่าจะแพ้นะ คือมึงอย่าแพ้อีกเลย เอ็นดูนะฮะ damage แค่1แถมกินเลือดถ้วยแวมไพร์แบบนี้ แล้วถ้ายังแพ้อีกนี่คือน่าสงสารนะทุกคนนะ คือคุณอย่าแพ้เลยนะ ไอ้นี่ผมภาวนาจากใจให้คุณชนะนะ อ่ะเรียบร้อยผมแพ้ขาดลอยด้วยนะ โอเค ตามคาดนะ damage 1ไอ้เหี้ยมโดนขโมยตังค์60 เริ่มจะไม่น่ารักแล้วว่ะ ผมมี ฮิวเลือด แล้วผมก็ต้องเล่น <laughs> ไอ้นี่ผมจะได้ตังค์แต่ไอ้นี่ผมจะได้ฮิว ผมเอาฮิวดีกว่า เนาะ ระเบิดระเบิดระเบิด แล้วต้อง refresh หาระเบิดอยู่แล้ว โอเค โอเค เอาเฮ้ย มันเริ่มจะไม่น่ารักแล้วว่ะทุกคน มันมี healing ไอ้เหี้ยเอ้ย เริ่มจะไม่น่ารักเล็กน้อยนะฮะ โล่พิษกับโล่ ulti ผมเอาโล่พิษนะฮะ Energy Cost ต้องเอา โอ้โห โล่ต้องเอา ผมต้องการโล่ แล้วผมก็ต้องการฮิว อ่ะ เอาฮิวขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Energy Cost นะ ไอ้นี่ Base Attack ไอ้นี่ Crit ไอ้นี่ Rage โอเค เฮ้ยเฮ้ยสองคนพวกคุณทำไมไม่ทันใช่ไหม โดนระเบิดไปซะมึง ยังไง Mystic Mage ทันเว้ย ทันเว้ย คุณคิคุยังไง อ้าว ดูจากการที่คุณใช้ borrow contract มา ผมน่าจะแพ้นะฮะ เพราะว่า borrow contract นั่นก็คือการเอาเงินประมาณ 3 รอบในอนาคตมาใช้นะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคนนะ เอาเงินในอนาคตมาใช้ มันก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เงินขัดสนนะฮะ มันเหมือนกับเราบริหารเงินไม่เป็นทุยมันไม่เกี่ยวกับเกมนะ <laughs> แต่เกมมันก็ทำให้เห็นนะว่า 3 รอบต่อไปคุณจะได้เงินน้อยลงนะ ก็เอาไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะ Energy Cost 1 อัน แล้วก็ขอเป็น Random 1 ครั้งนะ Base Shield ครับผม Energy Cost อีก 1 นะฮะ Freeze Poison นะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Refresh นะ เพื่อที่จะ Healing นะ ส่วนตรงนี้ทั้งหมด Attack Miss น่าสนใจที่สุด มีคนเล่นตีหรือเปล่า เจ้าเสือร้ายตัวนี้เล่นตีว่ะ skill ตีที่น่ากลัวที่สุดของเขาคือ 2 skill นี้นะ เจออาเจนากายังไง นี่ผมยังไม่เจอระเบิดเลยเหรอวะเนี่ย อุ้ย damage 5 ไม่อยากแพ้เลยทุกคน แต่ว่าตัวละครของผมอ่ะมันยังไม่เก่งนะ ผมก็คิดว่าผมน่าจะเละนะ อ่ะ ออก ulti ดอกหนึ่งผมแทบเละนะ อ่ะ ผมแพ้ครับผม damage ของผมจะมาตอนที่มี Shield Smash บ้างนะ ซึ่งมันยังไม่มาเลยไง เบาๆ เรียบร้อย damage 5 โอ้เจ็บ เจ็บหลาย Attack Miss ผมกลัวตัวเนี้ย แต่ว่า ผมช่างมันก่อนแล้วกันนะฮะ ผมขอช่างมันก่อน Wound Immune ครับผม แล้วก็ Crit Shield นะฮะ แล้วก็ Persistent Wound ผมจำเป็นต้องเอาไว้ 1 อันเนาะ โอ้โห Freeze Poison มันต้อง โอ้โห Energy Cost ต้องเอามาก แล้วก็ขอ Refresh 1 ครั้งจะเอา Healing นะฮะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอา Wound Immune นะ ผมต้องการความถึกของตัวละครผม เพราะผมต้องยืนนานๆเพื่อที่จะแปะสถานะเพื่อนนะฮะ โอเค เขามี Shield Smash Level 2 ผมน่าจะไม่รอดครับผม Damage 3 โอเค ไม่เป็นไร ก็ยังดีนะฮะ อันนี้ผมแพ้ ผมรู้ ผมยังไม่มี damage เลยทุกคน ตอนนี้ผมต้องทำใจยอมรับกับความเจ็บปวดนะฮะ <laughs> มันทำอย่างอื่นไม่ได้เลย เยี่ยมเลยตอนนี้ กูต้องเป็นกระสอบทรายเท่านั้นนะ Wound Immune 1 อันนะฮะ Refresh แล้วก็เอา Shield Freeze นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Poison Antidote เนาะ Fury Poison ต้องใช้นะฮะ โอ้โห Shield Attack ต้องเอาอ่ะ แล้วก็ขอ refresh 1 ครั้งเพื่อที่จะเอา healing นะ แล้วก็รอบนี้ผมไม่จำเป็นต้องกดนะ เพราะว่าผมแพ้อยู่แล้ว นะ จริงๆผมจะกด skill นี้นะฮะ แต่ว่าผมแพ้อยู่แล้ว ฉะนั้นเก็บเงินอีก 10 บาทไว้ต่อลมหายใจดีกว่านะฮะ ขอเก็บเงินไว้ 10 บาทต่อลมหายใจหน่อยดีกว่า ไอ้นี่เขาเล่นสาย ulti แล้วเนี่ย แทงผมหรือเปล่า แทงคุณคิคุว่ะ ทำไมไม่มั่นใจ อัศวินขี่เต่าหน้าง่อยๆตรงนี้เหรอ ผมแพ้ดูจากเลือดก็รู้แล้วว่าผมไม่มี damage นะ ตุ่ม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 เรียบร้อย damage ของผม ตอนแรกผมคิดจะไปหามันจาก Fury Poison นะ แต่ว่าแม่มือเยี่ยมเอ้ย ต้องเอา ไม่มีตังค์แล้ว ไม่มีคนมี cri เลยเหรอวะเนี่ย คุณคิคุแกจะเป็นสาย cri แน่ๆเลยว่ะ ผมจะ โอ้ Freeze Poison Antidote ต้องเอานะ แล้วก็ผมจะต้อง Refresh 1 ครั้งเพื่อที่จะเอาตังค์ <laughs> จะร้อง การ cri เมื่อกี้ผมเพิ่งหนีจากมันอ่ะ เอาไงดีวะ เจอ โอเค ผมเจอระเบิดแล้วนะ สาย shield ใช่ไหม โอเค ดี ผมจะได้เอา shield สักที 2 skill นะ ไอ้นี่ดูจาก ของผมน่าจะแพ้นะ เพราะว่าผมไม่มี damage เลยนะฮะ ตอนนี้พวก Poison Damage ของผมมันยังไม่แรงนะ สาย Fury Poison อ่ะ มันเก่งมากๆก็จริงนะทุกคน แต่ว่ากว่ามันจะเกิด คือหลังรอบที่ 15 ขึ้นไปนะ ซึ่งนี่เรียบร้อย ผมยังมีชีวิตอยู่ไม่ถึงรอบนั้นนะฮะ ไอ้นี่ผมโชคดีมากๆแล้วนะที่ relic ของผมเป็น relic เติมเลือดนะฮะ Goblin Grinder ไม่มาว่ะ แย่แล้ว Goblin Grinder ไม่มามีฮิวเลือดอยู่ประมาณอย่างนี้นะฮะ อันนี้ต้องเก็บเงิน 600 นะฮะ ผมถึงจะมี เอฟเฟกต์สูงสุด ได้ต้องกดโล่ 2 อัน ต้องกดโล่ 2 อัน เหนียวไว้ ไอ้หมิงมึงเหนียวไว้นะฮะ โอเค ได้โล่มาแล้ว1นะฮะ โล่ที่ต้องการตอนนี้ อันนี้ gen โล่ อันนี้โล่แล้ว freeze เอา gen โล่ refresh อีกหนึ่งโอเค ได้โล่แล้ว ค่า cri น้อยมาก อันนี้ได้โล่จะมีการแปะพิษ ได้โล่จะแปะ frost เอาโล่แปะ frost โอเค แล้วก็ตรงนี้ทั้งหมด ถ้ามีการแปะ wound จะมีการแปะ freeze มีการแปะ wound อันเดียว เอา random ไปนะ Poison Ultimate โอเค สิ่งที่ผมควรทำตอนนี้คือยื้อชีวิต ผมเอาแต่ skill แก้นะ Mystic Mage Level 6 Damage 4 โอเค เบาๆหน่อยนะเจ๊ ผมรู้ว่าผมยังอ่อนดอย ออก ulti 3 ครั้งผมคงจะพังนะฮะ ถึงผมจะมี Energy Cost Level Max ก็จริง แต่ว่า มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมจะพึ่งพามันได้นะ เนี่ยออก ulti อีกดอกนึงผมก็แตกละ ไม่รอดไม่รอด หมายถึงผมนี่แหละนะฮะ แต่ว่า Energy Cost แกขึ้นช้า แต่แกไม่ได้เล่นสาย cri ไง แกไม่ได้เล่นสาย ulti ไง ตรงนี้ขอเป็น refresh 1 ครั้งนะฮะ แล้วก็เอา Wound Immune ไอ้ทุยPoison Antidote นะฮะ refresh อีกครั้งหนึ่งโอเค แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น random นะ Fury Poison จัดมา ตรงนี้ขอเอาเป็นไอ้นี่โล่ใช่ไหมขอติดไว้อันหนึ่งนะ แล้วก็มี Freeze Shell ซึ่งมันจะช่วยผมได้ มันจะ save เลือดผมได้ดีมากๆ เก็บเงินครับผม เมื่อกี้ได้ดอกเท่าไหร่วะ ลืมไปแล้วนะ ผมต้องเก็บเงิน 600 ทุกรอบนะ ผมถึงจะสามารถเปล่งประสิทธิภาพสูงสุดได้ ไอ้นี่ไม่รอด เขาทั้งกินเลือด เขาทั้งฮิวเลือด โอ้แค่ดีโดนขโมยตังค์แค่ 30 บาทนะ โอ้โห damage 6 เจ็บมาก โอเค Freeze Shell 1 อันนะฮะ แล้วก็เอา Wound Immune มาอีกอันนึงเนาะ Shield Smash ผมจะเอาไว้อันนึงนะฮะ Defense Mastery ครับผมไอ้นี่ Freeze ผมต้องเอา Freeze มากันไว้อันนึงเนาะโอเค แล้วก็เอา Freeze Shell นะ อันนี้ Immune Wound 1 อันแปะ Frost ยอมเสียดอกเบี้ยดีกว่าโดนระเบิด โอเคเอา Frost Shell ครับผม โอเค แล้วก็ Refresh 1 ครั้งเอา Healing โอเค Freeze Shell Freeze Shell โอเค เจออาเจ คิคุ ผมว่าผมน่าจะโดนยิงแตกไส้แตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ulti แกมาช้า ulti แกมาช้าว่ะ เออ ถ้ามึงมาช้าแบบนี้ ผมมีโอกาสชนะสูงมาก โอเค ผมชนะครับผม เรียบร้อย เล่นสาย Fury พิษ เล่นสาย Fury พิษ เออ โดนแน่ ยิ่งโดนโจมตียิ่งมีการแปะ Frost พูดจริงๆดีนะ เอามาแล้วกันนะฮะ แล้วก็ Wound Immune เอาเพิ่มมาอีกอันนึง แล้วก็ขอ Refresh 2 ครั้งPoison Antidote แปะมา แล้วก็ Refresh อีกครั้งหนึ่งครับผม เอา Healing โอเค แล้วก็ save เงินไว้นะฮะ save เงินไว้เพื่อที่จะได้ดอกเบี้ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้า Defense Mastery การ gen โล่ของผมตอนนี้ยังไม่เยอะ แต่ว่าเริ่มจะถึกแล้วนะ ระเบิด 4 ลูก ไอ้บ้า ไอ้พวกบ้าเอ้ย รอบนี้มันอยู่ในช่วงสงครามกันหรือวะเนี่ย มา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 ยังไง Time Curse นะฮะ โอเค โอเค Poison จัดไป ชนะไหม ไหวไหม ไหวไหวไหวผมว่าไหว ไหว เออ มึงโดน freeze ไปตั้งขนาดนี้ เรียบร้อย โอเค โดน Frost ไปทั้งหมดประมาณ 400 นิด ๆ ใช่ไหม It's just begin ครับผม มันเพิ่งจะเริ่มนะ Crit Defense จัดมาแล้วก็ Refresh 2 ครั้ง อันนี้ผมจะมี Damage มาเพิ่มนะฮะ ถามว่าดีไหมอะ จริง ๆ มันดีนะ เอามาอันนึงนะฮะ แล้วก็ทุกๆ Damage ที่ไม่มีการแปะพิษจะมีโอกาสแปะพิษด้วย แหม เหมือนจะดี เดี๋ยวค่อยเอานะฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมขอเอาเป็น Random นะ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่นสาย ulti อยู่แล้วนะฮะ Fury Wound โอเค ผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่นสาย ulti อยู่แล้วทุกคน เจอเจ้า Silent Guard นะฮะ เล่นสายโล่ Shield Smash Defense Mastery แล้วก็มากับ Time Curse โอเค ผมมีโอกาสแพ้สูงมากนะฮะ เพราะว่าเขาเล่นสายที่ผมแพ้ทางครับผม อ่ะ โอเค ผมเจาะเขาไม่เข้าทุกคน เรียบร้อยวายชนนะ Damage 5 เหลือ 10 หน่วย โอเค เอา Refresh 1 ครั้ง Fury Poison นะฮะ แล้วก็สายพิษที่มาแบบนี้Poison Coat 1 อัน แล้วก็ Base Shield 1 อันนะฮะ แล้วก็ Time Curse เป็น skill ที่ผมต้องการที่สุดเลยนะฮะ แล้วก็ Refresh 1 ครั้ง ได้ Healing มา 1 แล้วก็เก็บเงินนะฮะ ถ้าผมขึ้นตัวนี้ผมจะมี Frost Shell อีกอันนึง ก็เดี๋ยวค่อย Healing ตรงนี้ไปละกันเนาะ เก็บดอกเบี้ยก่อน Fearless Combo มาแล้ว นี่ผมเดาออกเลยว่าไอเสือร้ายนะ ใช่ไหมว่าแล้วชื่อมึงเลยไอ้บ้าเอ้ย งานหยาบว่ะ กูจะเป็นกระสอบทรายให้เขาตีอย่างเดียวเลยตอนนี้ สาย ulti อย่างนั้นเหรอ เอามาคุณตอนนี้ผมมี Time Curse นั่นก็หมายถึงผมจะเริ่มมี Damage มาแล้วนะฮะ ให้ผมว่าผมสู้ได้ว่ะ เรียบร้อยนะ โอเค good save เลือดแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆฮิวเลือดเพิ่มขึ้นไปนะฮะ คุณคิคุ คุณคิคุแตกแล้ว คุณ Mystic Mage แตกแล้วนะฮะ เอาไป แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นFreeze Shell นะฮะ แล้วก็ลด Wound Immune 1อัน Refresh กี่ครั้ง Base Reg ผมต้องการนะฮะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งโอเค แล้วก็เอา Shield Reg อีกครั้งหนึ่งครับผม แล้วก็เก็บเงินนะฮะ Healing Healing แล้วก็ยื้อกันไว้ Fury Blast ใครวะ คุณ User ใช่ไหมเมื่อกี้ผมดูชื่อ โอเค เจ้า Silent Guard มี Fury Blast แล้วน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเขาถึกด้วยอ่ะ คุณลิงโก คุณลิงโกยังไง Shield Smash ของคุณ คุณโดนพิษไปซะ แล้วก็ผมจะถึกขึ้น ผมทันเปล่าวะ โอ้ ผมน่าจะไม่ทันนะ ทันปะ เฮ้ยเฮ้ยทำทรงจะชนะอยู่ เบาๆ เบาๆ เออ คือไม่ใช่อะไร ผมกลัวโดน damage 7ของคุณนะฮะ แสดงว่าพิษของผมเริ่มใช้ได้แล้วนะฮะ ตรงนี้มี shield โอเค save เลือดกับ shield กันก่อนเนาะ save เลือดกันกับ shield ก่อน Refresh อีกครั้งหนึ่งนะ Random นะ แล้วก็ Shield Strike 1อัน จะได้ของกัน shield มาละ แล้วตรงนี้ผมขอ Random อีกครั้งหนึ่งเนาะ ไอ้นี่แปะเลย มันงั้นๆน่ะทุกคนเอาเป็น Poison Shield แล้วกันนะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ Fury Release น่าสนใจนะฮะ เพราะว่าผมตั้งใจจะขึ้นให้เป็น skill โอ้โห เจอ Silent Guard โอกาสที่ผมจะเละสูงมากนะฮะ เขามีทั้ง Fury Blast มีทั้ง Fury Release ผมน่าจะไม่แข็งพอนะฮะ ผมจะต้องมีไอ้นั่นอะยืดระยะเวลากับถึกขึ้นอะไอ้ damage reduce อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเถอะ อันนี้คืออะไรสายเร็กโอเค good ผมจะไปสายนี้อยู่แล้วนะฮะ pre battle shield ต้องการนะ แล้วก็เร็กตรงนี้โอเคขึ้นครบเรียบร้อย นี่ผมต้องการ forgotten pen นะฮะ จัดมา แล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมขอ refresh 1 ครั้งเอาเก็บเงินนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเริ่มใช้สาย Fury ผมต้องการ Forgotten Pen Level Max นะฮะ สองคนละ skill Blasting Fury ใกล้จะหมดแล้ว เหลืออันเดียวนะฮะ Healing ขึ้นมา ผมไม่ต้องการพิษนะ ผมต้องการน้ำแข็งนะ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย เจออันดับหนึ่งของบอร์ดตอนนี้ ผมว่าผมเละว่ะ Blasting Fury เรียบร้อย โดนขโมยตังค์60 ด้วย โอ้ไอเวน ไอ้นี่คืออะไร ไอ้นี่สาย freeze สาย freeze นะฮะ สาย freeze Frost Shell 1 อันนะฮะ Random 1 ครั้ง โอเค ได้ Freeze Break มาเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เป็น Fury Wound เนาะ อันนี้ ผมไม่ได้ใช้อ่ะ ผมไม่ได้ใช้นะ ฉะนั้นเอาเป็น Random ครับผม อันตง ulti ก็ไม่ได้ใช้นะ Random อีกครั้งหนึ่งอะ Stun Ultimate ไอเวนเอ้ย อันนี้สายตี สายตี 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 อ่ะ Attack Miss เอามากันไว้มา เลือดเหลือ 8 โอเค คุณ user แกมี Final Defense แล้วทุกคน โอ้ งานหยาบจริงๆสำหรับผมนะ อันนี้ผมก็น่าจะแพ้มั้งเนี่ย โอเค ไม่รอดเรียบร้อย แต่ว่าคุณอาเจ๊แกโดน เจ๊นากาแกโดนคุณ user กระทืบไปเรียบร้อยนะฮะ ผมจะชนะเขายังไงวะ Refresh 2 ครั้งนะฮะ ไอ้นี่ผมขึ้น Pre Wound ดีไหมอะ อ่ะ มาผมเล่นระยะไกลมันก็ต้องไป Pre Wound นะเนาะ แล้วก็เอา Time Curse Level 2 นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอเอาเป็น Random 1 ครั้ง แล้วก็ Pre Battle Shield อีกครั้งหนึ่งเนาะ ยากนะที่ผมจะชนะพวกคุณยากมากเลย ฉะนั้นผมขอยิงยาวเลยแล้วกันนะฮะ ไม่เจอ ไม่เจอ Random ไป อีกครั้งหนึ่งครับ โอเค โอเค ได้เลือดมาอันนึง แต่เลือด 5 ก็ไม่น่าจะไหว โอเค เจอคุณ user ผมน่าจะไม่รอดนะ แกมี skill ทอง 2 อันทั้งFinal Defense แล้วก็ Fury Blasting ผมน่าจะไม่รอดครับผม โอเค เขามี 2 ชีวิต โอเค ulti ลงมาแล้ว กูแตกแน่ เรียบร้อย และก็จะไปเจอกับคนนู้น ซึ่งแกชนะว่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวมาวัดกันว่าใครจะชนะนะ คุณไทเกอร์วูฟไรเดอร์มี 2-3 โอกาส คือเขาต้องชนะอีก 3 ครั้งถึงจะชนะ แต่ถ้าเกิดคุณ user ชนะจบเลยนะ ซึ่งผมคิดว่าคุณ user น่าจะชนะ เพราะว่าเมื่อกี้คุณ user เพิ่งจะกระทืบคุณวูฟไรเดอร์มาเมื่อกี้เองนะฮะ น่าจะไม่ผิด น่าจะไม่พลิกโผนะ Final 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 โอ้โห แม่งเอ้ย โคตรถึก ถึกมากนะฮะ แล้วก็มี skill ทอง 2-3 skill ไม่รอด อ่ะ มาดูกัน ผมว่าคุณ user ชนะนะ เพราะว่าแกถึกแล้วก็ฝั่งนู้นสายตีครับผม แล้วก็สายตีที่ว่าเจาะถึกไม่เข้าก็ไม่มีทางที่จะรอดนะฮะ โอ้ มี Final Defense เหมือนกันแต่ไม่เพียงพอนะฮะ เรียบร้อยโล่เกือบ 2,000 โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วไปเจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับ EP นี้เจ้า อัศวินขี่เต่า สายอะไรดี ก็ต้องเป็นสายโล่เนาะสายโล่น้ำแข็งที่เน้นโล่แบบจ๋าๆก็ลากันไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้บ๊ายบายครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะบ๊ายบายทุกคนวู้ฮู้นะ เจอถึกกว่า